สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ดาดฟ้าของกระจงคาเฟ่ผมอาจารย์บอลจากบริษัท OVERWRIST และ Modify Watch นะฮะวันนี้เรามี นักเรียน ที่เคยเข้ามาเรียนกับเรา แล้วก็น้องคนนี้น่าสนใจมากเลยนะฮะเป็นลูกชายของ นักธุรกิจใหญ่นะฮะคุณอรุณ ซุกลา ผู้ที่เป็น brand ambassador ของแบรนด์ไซโก้นะฮะ เดี๋ยวน้องก็จะมาพบกับเราเราอยู่นี้เราไปเจอน้องกันเลยดีกว่าฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวหน่อยนะฮะ
สวัสดีครับ ผมชื่อจริงว่านายสรณ ซุกลานะครับ ชื่อเล่นชื่อว่านนท์นะครับ ตอนนี้กำลังเรียนซ่อมนาฬิกาอยู่ที่บริษัท Modify Watch ครับ
วันนี้ใส่อะไรมาฮะลองแนะนำรายการหน่อย
นาฬิกา Boulder ครับ ตัวนี้เป็นนาฬิกาแบรนด์ Boulder นะครับ เป็นรุ่น Expedition คือเป็นรุ่นที่สร้างมาเพื่อทนรับสภาพแวดล้อมต่างๆนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นกระจกตัดแสงนะครับ แล้วก็ตัว bezel เนี่ยจะอยู่ข้างในด้วย นี่นะครับ ตัว crown ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่วาล์วนะฮะแต่จะเป็นตัวที่หมุนสามารถใช้เพื่อหมุน bezel ได้นะครับ ตัวนี้กันน้ำ200 เมตรด้วยนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ใช้เครื่อง Sellita นะครับ รหัส SW 200-1นะฮะ เป็นเครื่องที่เป็นคู่แข่งของ ETA 2824-2 ด้วยนะครับ แล้วก็ ผมชอบดีไซน์ตัวนี้มากเลยคือ ตัว marker เนี่ยจะไม่เป็นสีขาวซะทีเดียวนะครับ จะออกครีมครีม เพื่อให้รับกับสายสีเขียวจะสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ ตัวเข็มและ marker ต่างๆเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะครับ แต่ว่าตรงตัวเลขเนี่ยจะเป็นสีฟ้านะฮะ
มาเริ่มกันที่คำถามที่สองนะฮะ น้องนนท์นิยามคำว่าเวลากับ การดำเนินชีวิต อย่างไรฮะ
สำหรับนิยามคำว่าเวลานะครับ ผมคิดว่า ในชีวิตของคนเราเนี่ย การใช้เวลาให้คุ้มค่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าเวลาเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหวนคืนได้ ถ้าเราใช้มันได้อย่างคุ้มค่า เราก็จะไม่เสียดายชีวิตนะครับ เปรียบเทียบได้กับ การที่ผมมาฝึกซ่อมนาฬิกาที่ Modify Watch นะครับ เคยมีดีเจท่านหนึ่งเนี่ยกล่าวไว้ว่า เขาเนี่ยเคยเข้าไปทำงาน ที่สถาบันวิทยุแห่งหนึ่งนะ แล้วก็มีรุ่นพี่เนี่ยที่เก่งกว่าเขาเนี่ยมากมายเต็มไปหมดเลย แต่ทุกครั้งอ่ะ ที่รุ่นพี่เหล่านั้นอ่ะ ลาหยุด เขาจะขอแทรกคิวตลอด เพราะทุกๆวันทุกๆนาที ทุกๆวินาทีที่ผ่านไป ที่รุ่นพี่เขาหยุดงานเนี่ย เขาจะค่อยๆตามมาละ ตามมาละ ตามมาละเราสักวันหนึ่งเขาจะตามทันแน่นอน ก็เหมือนกับที่ผมมาที่นี่ ทุกวันที่ผมไม่ได้ไปโรงเรียน ผมปิดเทอม ผมจะมาที่นี่เสมอนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ผมไม่ได้มีธุระอะไร ผมจะมาที่นี่ตลอด ไม่ว่าจะให้ผมทำเครื่องเดิมกี่ครั้งล้างเครื่องกี่ครั้ง จะหยอดน้ำมันกี่ครั้ง ผมไม่เคยเกี่ยงครับ เพราะว่ามันจะทำให้ผมเก่งขึ้น และผมก็มาถึงทุกวันนี้ได้ เพราะว่าอาจารย์ที่ดีที่สอนผมมานะ
เรามาถึงคำถามที่3นะฮะ อันนี้เป็นเรื่องสมมุติว่าในภายภาคหน้านะครับน้องนนท์ได้มีโอกาสไปประกอบธุรกิจหรือมีธุรกิจส่วนตัว แล้ววันหนึ่งเปิดกิจการขึ้นมาปั๊บ เผอิญมี ลูกน้องเราอะมาสาย คำพูดแรกที่จะคุยกับลูกน้องน้องนนท์จะพูดว่าอะไรครับ
การทำงานเนี่ย คือคนเราเนี่ยไม่สามารถทำงานคนเดียวได้ เนื่องจากว่ามันเป็นบริษัทใช่ไหมครับ การที่เราก่อตั้งบริษัทหนึ่งขึ้นมาเนี่ยแปลว่ามันต้องมีคนหลายคนทำงานด้วยกัน การที่เราขาดคนคนหนึ่งไปเนี่ย มันจะทำให้การทำงานของเราอ่ะมันอาจจะติดขัด หรือถ้าเป็นคนที่สำคัญเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถทำงานต่อได้เลยก็ได้ ผมว่าการที่เรา จะต้องเลื่อนเวลา หรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับเวลาสักอย่างเนี่ย มันควรจะต้องเป็นมีการแจ้งล่วงหน้า ถ้าสมมุติว่า มันเป็นสิ่งที่เราสามารถจัดการได้เนี่ย เราอาจจะต้องจัดการตัวเองละเฮ้ยพรุ่งนี้เรามีงาน9 โมงนะ แต่ว่าตอน8 โมงครึ่งเนี่ย เราอาจจะต้องไปส่งภรรยา เราก็อาจจะ ต้องรีบออกจากบ้านแต่เช้าหน่อย เพื่อให้ภรรยาไปเร็วขึ้น แล้วเราจะได้ไปทำงานทันเวลา แต่ว่าถ้ามีเหตุการณ์บังคับจริง ๆ ที่ไม่สามารถแบบไปเลื่อนเวลาส่งได้นะเราควรจะโทรหาเจ้านายเรานิดนึงว่า เจ้านายครับ ผมขออนุญาตไปสายนะพอดีต้องไปส่งภรรยา เนี่ยทีนี้ทุกคนก็จะรู้ละ ว่าเนี่ยเดี๋ยวคนคนนี้จะมาสายนะ แล้วเราจะได้ขยับตารางการทำงานของเราออกไปได้ เพื่อให้มันพอดีกับบุคคลคนนั้น แต่ว่า ครั้งแรกเนี่ย คนเรามันก็ต้องมีผิดพลาดกันได้ครับ คือ ก็อาจจะแค่ตักเตือนเฉยๆ แต่ว่าถ้ามีครั้งที่สองเนี่ย เราก็อาจจะต้องคุยกันหน่อย ก็อาจจะต้องมีมาตรการลงโทษอะไรกันตามระเบียบครับ
คำต่อไปเป็นคำถามพิเศษนิดนึงนะฮะเป็นคำถามที่ถามไปถึงที่บ้านของน้องนนท์นะฮะเรื่องคุณพ่อซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนรวมทั้งพี่ด้วย อาจารย์บอลด้วยนะฮะแล้วก็ อยากให้น้องนนท์ ฝากนิดนึงถึงคุณพ่อว่าอยากจะฝากอะไรถึงคุณพ่อ
ก็ คงไม่มีอะไรนอกจากคำว่าขอบคุณนะครับ ก็ที่ ทั้งสนับสนุนในความฝันแล้วก็ เลี้ยงผมมาได้ดีขนาดนี้นะครับ ก็ การที่ใช้ชีวิตด้วยกับคุณพ่อเนี่ยนอกจากความรักและความอบอุ่น สิ่งที่ได้ตลอดก็คือ จะเป็นเกี่ยวกับข้อคิดการดำเนินชีวิตนะฮะ การใช้เหตุผล ในการตัดสินใจอะไรต่างๆ แล้วก็ การแก้ไขปัญหา คือแล้วขอฝากข้อคิดจากคุณพ่อสักข้อหนึ่งนะฮะ คือนานมากแล้วตั้งแต่ผมสมัยเป็นเด็ก ผมเคยทำของอะไรไม่รู้หายจำไม่ได้ละแล้วผมก็ตัดพ้อไงทุกคนเคยเป็นกันใช่ไหมฮะเฮ้ยรู้งี้นะไม่ทำดีกว่า โอ้โหทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย พ่อผมบอกว่า หยุดเลยอย่าพูดคำนั้น ผมชีวิตเนี้ยเกิดมา15 ปีอะ ผมไม่เคยได้ยินพ่อผมตัดพ้อเลยสักครั้งเดียว ไม่ได้ครั้งเดียว พ่อผมบอกว่าพ่อผมไม่ทำ มันเสียเวลา พ่อผมเนี่ยจะเป็นคนที่มองไปสู่ปัญหาเสมอ จะแก้ไขมันได้ยังไง เราเสียใจได้แต่เราต้องไม่งมงายกับปัญหา ไม่ว่าเราจะเสียใจแค่ไหนเนี่ย เราต้องแก้มันได้ คนอื่นทำได้เราต้องทำได้ เราเป็นมนุษย์เหมือนกันอะ แล้วก็ ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ มีอีกอย่างหนึ่งก็ รักป๊ามากนะครับ
ก็เชื่อว่า เป็นลูกไม้ที่หล่นไม่ไกลต้นเลยจริงๆนะสำหรับน้องนนท์นะฮะถอดแบบมาจากคุณพ่อเป๊ะๆเลยนะ <laughs> ซึ่งคุณพ่อก็เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็น้องนนท์ก็พูดได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนนะฮะ เดี๋ยวเรามาถึงคำถามสุดท้ายกันเลยนะฮะท้ายสุดนะฮะ ถ้าวันหนึ่งเรารู้ว่าจะต้องไปสถานที่หนึ่งเช่น ติดเกาะร้างต้องเอาใช้ชีวิตอยู่ในป่าแบบ ออกมาจากที่นั่นไม่ได้อะ7 วันถึงแบบไม่มีกำหนดอ่ะประมาณ7 วันถึงหลายๆวันขึ้นไปอะไรเงี้ย เราหยิบนาฬิกาเรือนหนึ่งได้ที่บ้านอ่ะเราจะเอา แบรนด์อะไรไปเอายี่ห้ออะไรไปแล้วก็เพราะอะไรถึงเอาเรือนนี้ไปฮะ
คำถามนี้นะครับ ตอบยากมากเลยนะครับ <laughs> แต่ว่าถ้าแบรนด์ที่ราคาแพงเนี่ยคงต้องตัดเอาไว้ก่อน <laughs> เพราะว่ากลัวเป็นรอยนะครับ <laughs> ผมเป็นคนที่ห่วงนาฬิกามากเหมือนคุณพ่อเลยนะครับ ก็ ถ้าจะเอาไปจริงๆเนี่ยคงเป็น G-Shock เพราะว่าฟังก์ชันของเขาเนี่ยออกแบบมาให้เราใส่ลุยอยู่แล้ว แล้วแน่นอนว่าการดูเวลาเนี่ยมันเที่ยงตรงเสมอเพราะว่า คือรุ่นที่ผมจะเลือกเนี่ยคือรุ่น MTG นะครับ คือเขามีระบบบลูทูธเนี่ยที่สามารถเชื่อมกับดาวเทียมได้โดยตรงเลย แล้วก็เป็นการรับพลังงานจากแสงอาทิตย์ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันโครโนกราฟแล้วก็ปลุกด้วย มันก็น่าจะทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้สะดวกมากขึ้นอีกสักนิดหนึ่งถ้าเราไปติดเกาะร้างนะครับ
ส่งท้ายคลิปด้วยการฝากข้อมูลการติดต่อนิดนึงนะฮะเดี๋ยวให้น้องนนท์เป็นคนแนะนำเลย
ก็สำหรับพี่ๆหรือน้องๆที่อยากมาเรียนที่นี่นะครับก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ เพจ Facebook OVERWRIST นะครับหรือว่าเว็บไซต์ www.overwrist.com นะครับหรือว่าจะเป็น Facebook Modify Watch ก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ
ฝากอะไรถึงคนทางบ้านหน่อยไหมฮะ ที่รับชมคลิปอยู่นะฮะ
รับรองว่ามาเรียนที่นี่ครับสนุกแน่นอนครับผม นอกจากการซ่อมนาฬิกาที่มีคุณภาพสูงที่แบบได้เรียนตัวต่อตัวแล้วเนี่ย เรายังได้ประสบการณ์อย่างอื่นอีกมากมาย แต่ว่าจะเป็นประสบการณ์ด้านไหนนั้นคงต้องบอกอุบไว้ก่อนถ้าอยากรู้ต้องมาลองเองครับ เชิญมาติดตามได้เลยครับ
ครับ แล้วมาเจอกับผมได้นะฮะ อาจารย์บอลและอาจารย์ซันและอาจารย์จิว ที่ olit.com